ประเทศไทยน่าเคารพไม่ใช่เพราะเสียงปรบมือ แต่เพราะความดีที่ทำในความเงียบ ฝนหยุดตรงหน้าอรุณราชวราราม แสงทองสะท้อนกระเบื้องถ้วยขาวน้ำยังเกาะรองเท้าหนังของศาสตราจารย์ชาวอเมริกัน ผู้เคยเชื่อว่าความเคารพต้องพิสูจน์ด้วยทฤษฎี เขาชะงักเมื่อเห็นเด็กนักเรียนยกมือไหว้ช่างซ่อมหลังคา ก่อนช่วยยกวัสดุโดยไม่ขอเครดิต ใกล้ตลาดริมแม่น้ำแม่ค้าคืนเงินทอนพร้อมสอนคำว่า ขอบคุณครับอย่างอ่อนโยนไม่มีเวทีไม่มีกล้อง มีเพียงบันคุณที่ซึมลึกในชีวิตประจำวัน และ kreng-jai ที่เก็บเสียงดังไว้ในหัวใจ ชายผู้เชี่ยวชาญตัวเลขเริ่มสงสัยว่าแบบจำลองของเขาพลาดอะไรไปบ้าง คืนนี้ระหว่างล่างวัดกับเรือธงกระพือ เขาตั้งคำถามที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าความแข็งแกร่งของชาติวัดได้จากการทำสิ่งถูกต้อง โดยไม่ต้องมีใครเห็นประเทศไทยสมควรได้รับคำว่าน่าเคารพนับถืออย่างแท้จริงหรือไม่ เสียงเรือหางยาวค่อยๆ จางหายไปกับสายน้ำ เจ้าพระยายังไหลเหมือนบันทึกเล่มหนาที่ไม่มีบทสรุป ศาสตราจารย์แอนดรูว์ มิลเลอร์ วัย 52 จากบอสตัน ปิดสมุดบันทึกสีน้ำตาลชั่วครู่ เขาเคยสอนสังคมวิทยาวัฒนธรรมมาหลายสิบปี เชี่ยวชาญเรื่องทุนทางวัฒนธรรม และการก่อรูปของความเคารพในสังคมเมือง แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจมาประเทศไทยในฐานะ ผู้เรียนมากกว่านักวิจารณ์ เพื่อทดสอบสมมติฐานที่ตัวเองมั่นใจมาตลอดชีวิต แรงผลักดันนั้นเริ่มจากบาดแผลทางวิชาชีพเมื่อไม่กี่เดือนก่อน บทเรียนของเขาถูกตั้งคำถามโดยนักศึกษาบางคนว่า อาจารย์กำลังมองเอเชียด้วยเลนส์ตะวันตกหรือเปล่า คำพูดนั้นเหมือนลมเฉือนที่มองไม่เห็นทำให้เขาเงียบลงยิ่งกว่าเดิม เขาไม่โต้เถียง แต่ยอมรับว่าบางทีแบบจำลองในหนังสืออาจไม่ทันต่อชีพจรของผู้คนจริงๆ ความเงียบในอพาร์ตเมนต์ที่บอสตันยืดยาวจนคืนหนึ่ง เขาเปิดอีเมลเชิญบรรยายที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกดตอบตกลงโดยไม่ลังเล เหมือนคนกำลังออกเดินทางไปขอโทษโลกอย่างนุ่มนวล เช้าวันถัดมา หลังจาก intro ของชีวิตที่วัดอรุณ เขาเดินเท้าไปยังท่าเรือเล็ก ใส่รองเท้าหนังที่ยังชื้น ฝนยังทิ้งริ้วบนทางเดิน เขาเลือกนั่งเรือด่วนไม่ใช่รถรับส่งของงานประชุม มือข้างหนึ่งกุมสมุด อีกข้างจับราวเหล็ก ใกล้ๆกันมีคนงานแบกกระสอบปูน คนหนึ่งผล็อชนเขาเบาๆ แล้วรีบยกมือไหว้ขอโทษด้วยสายตาจริงใจ แอนดรูยิ้มตอบและพยายามไว้กลับอย่างเก้ๆกังๆ ท่าทางนั้นทำให้เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กนักเรียนข้างๆดังขึ้น แต่เป็นเสียงหัวเราะที่อบอุ่นมากกว่าล้อเลียน ช่วงบ่าย เขาเรียกแท็กซี่มิเตอร์ไปยังอพาร์ตเมนต์ให้เช่าริมถนนพญาไท คนขับชวนคุยเรื่องเส้นทางลัด รถติด และการหาเช้ากินค่ำ คนขับเก่าแก่สอนไว้ครับ รับคนก่อนที่ป้าย ไม่ปาดไม่แซงคิว ใจเย็นๆคำว่า ใจเย็นสะกิดบางอย่างในใจเขา เขาคุ้นกับสังคมที่เร่งรีบ ใช้เหตุผลและกฎเกณฑ์ แต่ที่นี่เหตุผลเดินพร้อมมารยาทที่ไม่ส่งเสียงดัง บ่ายแก่ เขาเดินเข้าห้องสมุดคณะที่จุอา บัตรชั่วคราวในมือยังแข็ง เขาขอยืมหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์บรรณารักษ์วัยกลางคนยิ้มบางๆ แล้วยื่นโน้ตเล็กๆให้ ถ้าอยากดูแผนที่เก่า ลองติดต่อหอจดหมายเหตุฝั่งโน้นค่ะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ แค่ความตั้งใจจะช่วยคนแปลกหน้าให้ไปถึงความจริง แอนดรูก้มศีรษะขอบคุณครับ เสียงไทยของเขาแข็ง แต่ความรู้สึกนั้นนุ่มมาก ค่ำลง เขาแวะตลาดอาหารริมถนน ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงห่อเล็ก แม่ค้าถามว่าเผื่อช้อนเพิ่มไหมคะจะได้แบ่งกัน เขาสะดุดกับคำว่า แบ่งในหนังสือของเขาความเคารพวัดด้วยพิธีและตำแหน่ง แต่ที่นี่ความเคารพเริ่มจากการเผื่อช้อนให้คนข้างๆ แบบไม่ต้องประกาศ เขาจดในสมุด บันคุณเท่ากับความกตัญญูที่ใช้งานจริง ไม่ใช่คำสวยงาม แล้วขีดเส้นใต้สองครั้ง กลางคืนฝนพรำอีกครั้ง เขารออีเมลยืนยัน ตารางบรรยาย หัวข้อที่เขาจะพูดคือ respect as daily practice เขารู้ดีว่าการยืนข้างความจริงที่ได้เห็น จะทำให้เขาเผชิญคำถามใหม่จากเพื่อนร่วมวิชาชีพ แต่คืนนี้เขาส่งบอยอย่างประหลาด เขาคิดถึงคำสอนของแม่ผู้ล่วงลับ เขาพับไม่ใช่การยืนสูงกว่าใคร แต่คือการย่อตัวลงพอจะมองเห็นหัวใจของเขา เม็ดฝนตกกระทบชายคาเป็นจังหวะเหมือนนาฬิกาทราย แอนดรูหลับตา สูดลมหายใจยาว และตั้งใจว่าพรุ่งนี้เขาจะเดินช้าลงอีกนิดเพื่อให้หัวใจทันกับสายตา ก่อนจะขึ้นเวทีพูดคำที่เขาเองไม่เคยกล้าพูดเต็มเสียงมาก่อน คำว่าประเทศไทยน่าเคารพนับถืออย่างแท้จริง อยู่ตรงหน้าความจริงเล็กๆ นับไม่ถ้วน ที่ผู้คนทำถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น รุ่งเช้าถัดจากคืนฝนพรำอีเมล จากคณะสังคมศาสตร์มาถึงอย่างสั้นและชัดเจน ภาคสนามวันนี้ไม่มีรถรับส่ง ไม่มีผู้ติดตาม ขอให้อาจารย์เดินทางแบบคนกรุงเทพ พบกันที่ชานชาลา BTS หมอชิต 07:30 ตรงเวลา แอนดรูยิ้มบางๆ เขาปิดกระเป๋าหนังใส่นาฬิกาเรียบง่าย และออกเดินด้วยหัวใจที่ไม่คุ้นกับคำว่าไม่มีสิทธิพิเศษ ท้องฟ้ายังเทาหม่น เมื่อเขาผ่านแผงรถเข็นขายโจ๊กกลิ่นขิงอุ่นๆทำให้ท้องร้องเบาๆที่สถานี BTS ผู้คนหลั่งไหลเหมือนสายน้ำ เขาเห็นป้ายต่อแถวเว้นที่ให้ผู้ลงก่อน ทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วและเงียบอย่างมีมารยาทเขาเกือบก้าวพรวดขึ้นรถ แต่หญิงสาวด้านข้าง แตะข้อศอกเขาเบาๆ พลางยิ้ม รอให้คนลงก่อนนะคะ แอนดรูพนมมือไว้ตอบอย่างเก้เก้กังเก้บทเรียนแรกของวัน ความรีบกับความเรียบร้อย เรียนพร้อมกันได้ เขามาถึงหมอชิตตรงเวลา นิสิตสามคนยืนรอพร้อมแจกเกตสีเรียบ หนึ่งในนั้นแนะนำตัวว่าผมชื่ออันพัสซานครับ วันนี้จะพาอาจารย์ไปสามที่ใช้เวลาทั้งวัน ปลายเสียงสุภาพ จนทำให้คำสั่งฟังเหมือนคำเชิญ พวกเขาขึ้นรถไฟต่อ MRT เปลี่ยนรถเมล์ และเดินเท้าผ่านตลาดยามเช้าที่กำลังตั้งร้าน เป้าหมายแรกคือชุมชนริมน้ำที่กำลังจัดกิจกรรม อาสาทำความสะอาดคลองกับวัดเล็กๆ เมื่อถึงวัดพระภิกษุวัยกลางคนแจกถุงมือและที่คีบขยะทำเท่าที่ไหว ไม่ต้องรีบเสียงท่านนุ่มแอนดรูก้าวลงตลิ่ง ดึงถุงพลาสติกจากกอหญ้ามือเย็นเฉียบด้วยน้ำ เขามองเห็นเด็กมัธยมสองสามคนก้มเก็บเศษโฟมโดยไม่บ่น นานๆจึงเงยหน้ามายิ้มให้กัน ราวกับกำลังเล่นเกมเงียบที่รางวัลคือความสะอาดของบ้านใครสักคนข้างเขาอีธานถอนหายใจ กิจกรรมสันลักษณ์อีกแล้วมั่งแอนดรูไม่ตอบเขาคีบขวดหนึ่งขึ้นมา เห็นป้ายเล็กๆที่ฝั่งคลองเขียนว่า อย่าทิ้งสิ่งสกปรกไว้ให้คนรุ่นถัดไป ประโยคเรียบง่ายนั้นเหมือนหมุดย่ำลงกลางอกความเคารพไม่ใช่แค่ต่อคน แต่ต่อกาลเวลา สายหน่อยพวกเขาเดินต่อไปที่โรงเรียนชุมชน อาจารย์ไทยหนุ่มสอนนักเรียนทำไว้3ระดับ แอนดรูยืนดูอยู่ท้ายห้อง ครูถามว่าอาจารย์สนใจลองไหมครับ เขาย่อตัวเล็กน้อยพนมือจอนดอกทำช้าๆตามขั้น ครูแก้ท่าทีละนิดเสียงหัวเราะเบาๆจากเด็กๆทำให้ห้องอุ่นขึ้นแอนดรูไม่ได้อาย เขารู้สึกว่าร่างกายกำลังเรียนถ้อยคำที่หนังสือไม่มี ช่วงบ่ายพวกเขารีบต่อรถเมล์ไปมหาวิทยาลัยแถบชานเมือง เพื่อวงคุยหัวข้อพิธีการ vs ประสิทธิภาพในที่ทำงานสมัยใหม่ วิศวกรหนุ่ม ชื่อเตชินเธอนั่งไขว่าห้าง พูดเร็วและคม ผมทำงานกับสตาร์ทอัพ เราไม่มีเวลานอบน้อม ทุกอย่างคือ KPI ถ้าเสียเวลาไว้กันทุกขั้นตอน บริษัทตายครับ ห้องประชุมเงียบลงชั่วครู่ สายตาหลายคู่หันมามองแอนดรูพาม อีธานยิ้มมุมปากเหมือนได้จังหวะ แอนดรูเปิดสมุดช้าๆแล้วเล่าเรื่องเช้านี้ แถว BTS ที่ไม่เบียดไม่นำหน้า การลงจากรถที่ลื่นไหลประสิทธิภาพของเมืองนี้ไม่ได้เกิดจากการเร่ง แต่มาจากมารยาที่ทำให้ทุกคนเคลื่อนพร้อมกันเขาหยุดนิดหนึ่ง และเช้านี้ ผมเรียนจากเด็ก ป้ายบอกเล็กๆ และน้ำในคลองมากกว่าที่เรียนจากเอกสาร10ฉบับ เตชินขมวดคิ้ว แต่มารยาก็ถูกใช้เป็นหน้ากากได้ แอนดรูพยักหน้าจริง และวิชาชีพของผมก็ผิดพลาดหลายครั้งเมื่อมองเห็นแต่หน้ากากวันนี้ผมเลยมาที่นี่เพื่อแยกเสียงกระดิ่งออกจากเสียงลม เขาชวนทุกคนทำแบบฝึกหัดสั้นๆให้แต่ละคนเล่า ครั้งสุดท้ายที่ใครบางคนทำถูกต้องโดยไม่มีคนเห็น เรื่องเล่าหลั่งไหล ยามคืนกระเป๋าสตางค์ที่หน้าตึก คนขับรถแมวรอผู้สูงอายุวิ่งข้ามถนน เด็กซ่อมราวบันไดหอพักด้วยเงินตัวเอง เตชันชานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆว่า ผมต้องไลน์ขอโทษน้องทีมดีไซน์ เขาเคยช่วยผมแก้บั๊กตอนตี 2โดยไม่ขอชื่อในเครดิต เมื่อวงสนทนาจบฝนโปรยอีกระลอก พวกเขาออกไปยืนใต้ชายคา แผงขายชาเย็นตั้งหม้อไอน้ำส่งกลิ่นใบชาอุ่นๆ แม่ค้าถามสั้นๆหวานน้อยไหมคะ แอนดรูหันไปมองอีธานเอาหวานน้อย2แก้วครับ เขาจ่ายเงินแม่ค้าคืนเหรียญบาทเล็กๆ พร้อมรอยยิ้มโดยไม่เร่งรีบ นักศึกษาไทยสองคนขยับที่ว่างให้คนแปลกหน้าเข้าหลบฝน ฉากเล็กๆ ร้อยเรียงเป็นผืนผ้าใบเดียวกันเมืองที่เคลื่อนไหวด้วยความคิดถึงกัน บ่ายแก่จวนค่ำนภัสแจ้งภารกิจสุดท้ายของวัน พรุ่งนี้เช้า 06:00 เราขอให้อาจารย์มาที่ลานวัดเดิม ช่วยจัดคิวตักบาตรกับชาวบ้านไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์ เช้ามืดก่อนฟ้าแตกแอนดรูมาถึงลานวัดพร้อมเสื้อเชิ้ตแขนพับและรองเท้าผ้าใบที่ยังชื้น เขายืนรออยู่ใต้ชายคาไม้ กลิ่นกำยานแรกของวันลอยบางๆ ผสมกลิ่นน้ำค้างนภัสยื่นป้ายกระดาษแข็งเขียนมือว่า โปรดต่อแถว เว้นช่องว่างให้ผู้สูงอายุแล้วกระซิบ วันนี้อาจารย์ช่วยดูแถวมุมตะวันออกนะครับเขาพนมมือรับสวมรอยยิ้มเงียบๆ แล้วเดินไปยืนตำแหน่งเล็กๆ ที่ไม่มีใครสังเกต เสียงระฆังดังขึ้นครั้งหนึ่ง จากนั้นผู้คนเริ่มมารวมตัว ข้าวเหนียวห่อใบตอง ผลไม้เรียงในกระจาดเล็ก แอนดรูคอยเอียงตัวบอกทิศทาง ใช้ท่าทางมากกว่าคำพูด เมื่อเห็นคุณตาไม้เท้าสั่น เขาก้าวไปประคองอย่างแผ่วเบา ทางนี้ครับ ไม่ต้องรีบ คำไทยของเขายังไม่คล่อง แต่แววตาชัดเจน เด็กหญิงตัวน้อยที่งอแงเพราะฝนปรอยก็เงียบลง เมื่อเห็นเขายิ้มให้แล้ว หยิบร่มผ้าบางๆกางค้ำไว้เหนือศีรษะเธอ แม่ของเด็กยกมือไว้เบาๆ การขอบคุณที่ไม่มีเสียงใหญ่ กลางแถวมีชายหนุ่มคนหนึ่งพยายามแทรก แอนดรูยกมือ ขอช้าๆสบตาอย่างสุภาพ รอคนสูงอายุก่อนนะครับ ชายหนุ่มชะงัก มองไปที่คุณตาด้านหน้า แล้วถอยกลับเข้าที่ เหตุการณ์ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในอกของแอนดรูเหมือนได้ยินชิ้นส่วนเล็กๆ ของเมืองวางเข้าร่อง ความเรียบร้อยเกิดจากการยอมลดเสียงของตัวเองเพื่อให้คนอื่นเดินก่อน เมื่อตักบาตรเสร็จ พระภิกษุรูปหนึ่งเดินผ่าน เขาหยุดลงเล็กน้อย ขอบคุณที่ช่วยดูแถวนะโยม งานเล็ก แต่ทำให้คนทั้งลานวัดหายหงุดหงิด คำว่างานเล็กกระทบเหมือนหยดน้ำอุ่นบนฝ่ามือ แอนดรูยกมือไว้ ก้มต่ำกว่าที่เคยไม่ใช่ตามพิธี หากตามหัวใจที่เรียนรู้จังหวะใหม่ สายหน่อย ชุมชนเชิญเขาไปศาลาเล็กหลังวัด มีชั้นหนังสือไม้เก่าที่เอนเอียง และบานพับประตูร้องเอียดทุกครั้งที่เปิดนภัสเลื่อนกล่องเครื่องมือให้ ถ้าสะดวกอาจารย์ช่วยขันสกรู กับทาน้ำมันตรงบานพับหน่อยครับ เด็กๆจะใช้ห้องนี้อ่านหนังสือ แอนดรูถอดนาฬิกาวางบนโต๊ะใช้ผ้าขี้ริ้วซับน้ำฝนแล้วค่อยๆ ขันสกรู แต่ละตัวเขาเคยขันข้อโต้แย้งในห้องสัมมนา แต่นี่คือครั้งแรกที่ขันสกรูเพื่อให้ประตูห้องอ่านหนังสือปิดสนิทโดยไม่รบกวนเสียงฝน ตอนบ่ายเด็กมัธยมมานั่งล้อมโต๊ะเขาเขียนคำง่ายๆลงบนกระดาน thank you ขอบคุณแชร์แบ่งปัน respect เคารพจากนั้นชวนให้เด็กๆ ยกตัวอย่างจากชีวิตจริงเด็กชายคนหนึ่งเล่าว่าขี่จักรยานกลับบ้านแล้วแวะจอดลบคราบโคลนที่ป้ายรถแมว กลัวคนแก่พิงแล้วเลยค่ะห้องเรียนเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะมีเสียง อือฮือ แผ่วเบา แอนดรูยิ้ม เขาบอกเด็กๆว่าในภาษาอังกฤษคำว่า respect ไม่ได้อยู่แค่ในพิธี แต่อยู่ในการคิดถึงคนที่เราไม่รู้จักเหมือนการเช็ดป้ายรถเมล์ก่อนค่ำฝน เย็นย่ำเขาออกไปกวาดลานศาลาใบไม้เปียกติดพื้นต้องใช้แรงดันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝ่ามือเริ่มแสบแต่แสงสุดท้ายบนปลายไม้กวาดทำให้เขารู้สึกเหมือนเส้นด้ายเล็กๆ เชื่อมเขากับเมืองนี้งานซ้ำๆที่ไม่มีใครเห็นว่าถ้าขาดไปเมืองก็จะลื่นล้มง่ายขึ้น เขาพักหายใจ หยิบข้าวเหนียวห่อใบตองที่แม่ค้าฝากไว้ตั้งแต่เช้า แกะช้าๆกลิ่นมะพร้าวหอมอุ่นคล้าวกับเสียงเด็กหัวเราะในสนาม ก่อนค่ำเขาเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง เขียนบรรทัดสั้นๆ วันนี้มือของฉันสกปรกแต่มองเห็นใจของเมืองชัดขึ้น เขาวางดินสอหลับตาแล้วได้ยินเสียงบานพับใหม่ปิดอย่างเงียบกริบ ความเงียบที่เคยอึดอัด บัดนี้กลายเป็นเสียงดนตรีเบาๆของความเรียบร้อย ฝนโปรยลงมาอีกรอบเขาช่วยเก็บเสื่อพลาสติกกับนักศึกษาไม่ได้สั่งใคร ไม่ได้สั่งให้ใครมอง เขาแค่ทำไปตามจังหวะของคนข้างๆ ท้องฟ้าเหนือเจดีย์เริ่มมืดโดยไม่มีพิธีเปิดม่าน เมืองค่อยๆ จุดไฟทีละดวงเหมือนดวงใจเล็กๆ ที่พร้อมทำสิ่งถูกต้องแม้ไร้ผู้ชม แอนดรูยกกระเป๋าสะพายขอบคุณทุกคนด้วยเสียงเบาแล้วเดินออกจากวัดอย่างช้าๆ รู้สึกว่าในอกมีแสงไฟเล็กๆ ดวงหนึ่งสว่างขึ้น ไม่ใช่แสงของชื่อเสียง หากเป็นแสงของความสงบ เมื่อเราเลือกทำงานเล็กให้ดีที่สุดจนโลกภายในหยุดเร่งรีบ และเริ่มฟังเสียงฝนร่วมกับเมืองเดียวกัน ค่ำลงอย่างช้าๆ เจดีย์ส่องแสงนุ่มราวเปลวเทียน แอนดรูกลับมาที่วัดหลังจากทั้งวันอยู่กับงานเล็กๆ พระภิกษุรูปเดิมเชื้อเชิญ เขาเข้าไปในศาลาไม้เงียบสงบ บนโต๊ะมีสมุดเล่มหนาปกผ้าเก่าๆวางอยู่ ท่านเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นลายมือหลากยุค รายการเล็กๆ ของคนที่ช่วยคน โดยไม่ลงชื่อจริงนี่คือ สมุดบัญชีบุญของชุมชน เสียงท่านเบาจนเกือบเป็นกระซิบ เราไม่ได้บันทึกเพื่ออวด แต่เพื่อเตือนใจกันว่าความดีเดินทางได้ไกลกว่าชื่อเสียง นิสิตและชาวบ้านนั่งห่างๆอย่าง kreng-jai แสงไฟส้มสะท้อนกระดาษเหลืองกรอบ แอนดรูพลิกหน้าไปเจอแผ่นล่าสุดมีบันทึกเขียนด้วยดินสอ ชายต่างชาติช่วยจัดคิวตักบาตรผู้สูงอายุไม่ล้มใคร ถัดลงมา มือใหม่ซ่อมบานพับ ห้องอ่านหนังสือเงียบขึ้น เด็กอ่านได้นานขึ้น ท้ายบรรทัดมีคำว่า ครูฝั่งตะวันตกอยู่ในวงเล็บ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ ใครบางคนตั้งชื่อให้เขาเรียบง่ายราวกับลม พระภิกษุเลื่อนสมุดกลับแล้วหยิบกระดาษอีกใบ จดหมายนี้จากบรรณารักษ์ที่จุดปลา เขาฝากคำแปลไทยของประโยคที่โยมเขียนในสมุดคำสอนของแม่โยมแอนดรูรับมา ตัวอักษรไทยเรียงเป็นวันความเคารพไม่ใช่ยืนสูงกว่าคนอื่น แต่คือย่อตัวลงพอจะมองเห็นหัวใจเขา แค่สองบรรทัด โลกทั้งห้องก็เงียบลงจนได้ยินเสียงฝนหยดจากชายคา เขารู้สึกเหมือนแม่วางมือบนไหล่จากที่ไกลที่สุด ประตูศาลาร้องเอียดเบาๆชายวัยกลางคนในเสื้อชุ่มฝนก้มศีรษะเข้ามา เขาคือช่างที่เช้านี้คอยยกถังขยะและช่วยเด็กๆจัดของพระภิกษุแนะนำ นี่คืออาจารย์เก่าเรียกว่าครูนัส เคยสอนฟิสิกส์ในเมือง แต่กลับบ้านมาดูแลพ่อแม่ แล้วอยู่ต่อเพื่อดูแลวัดกับคลอง แอนดรูชะงัก คนที่เขาคิดว่าเป็นช่างธรรมดา แท้จริงคือครูผู้ยอมถอยจากเวทีชีวิตเพื่อยืนเฝ้าประตูเล็กๆของชุมชน ครูนัทยิ้มผมได้แรงบันดาลใจจากเด็กนักเรียนเสมอครับ วันนี้ได้จากอาจารย์ต่างชาติด้วย ขันสกรูได้ตรงกว่าผมเสียอีก คนทั้งศาลาหัวเราะเบาๆ น้ำอุ่นแล่นขึ้นขอบตาแอนดรูอย่างไม่ทันตั้งตัว อีธานยืนเก้ๆกังๆอยู่มุมเสา เขาสบตาแอนดรูก่อนโค้งหัว ผมขอโทษครับ ผมเคยคิดว่าทุกอย่างเป็นโชว์ แต่สมุดเล่มนี้คงไม่เขียนโกหกให้ตัวเองอ่าน เสียงเข้าสั่น แอนดรูวางมือบนไหล่ลูกศิษย์เบาๆ เราทั้งคู่มองเห็นไม่หมด วันนี้เราเริ่มเห็นเพิ่ม แค่นั้นก็คุ้มแล้ว พระภิกษุชวนทุกคนยืนเป็นครึ่งวงกลม มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือพวงมาลัยมะลิ เดินมาวางบนสมุดบัญชีบุญให้กับคนที่ทำงานเล็กๆค่ะ เธอพูดช้าๆ แอนดรูย่อตัวรับระดับสายตาเด็ก กลิ่นมะลิทำให้ความทรงจำในห้องครัวบ้านแม่ลอยกลับมา เย็นวันหนึ่งที่แม่สอนเขาล้างจานด้วยมือ ไม่ใช่ เพราะไม่มีเครื่องล้าง แต่เพื่อรู้ว่าจานนี้มีคนจะได้ใช้ต่อ นอกศาลาฝนขาดเม็ด เหลือเพียงละอองแสงจากหลอดไฟเก่า พระภิกษุปิดท้ายคนเราบางครั้งเลิกเชื่อในความดี เพราะไม่ได้ยินเสียงดัง แต่ที่นี่เราฟังเสียงเงียบของกันและกันท่านหันมาทางแอนดรู ถ้าโยมจะพูดในห้องประชุมใหญ่ พูดแทนสมุดเล่มนี้ได้ไหม โดยไม่ต้องเรียกชื่อคนไหน แอนดรูพยักหน้า น้ำหนักบางอย่างที่แบกมานานเหมือนหลุดออกจากบ่า โทรศัพท์ของอีธานสั่นเขาเหลือบดูแล้วยื่นให้อาจารย์อีเมลเชิญดีเบตจากมหาวิทยาลัยในอเมริกาหัวข้อแรง พิธีการไทย หน้ากากแห่งความล้าหลัง เด็กหนุ่มสูดลม อาจารย์จะไปไหมครับ แอนดรูเงียบไปอึดใจก่อนตอบเรียบๆผมจะไปไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อบอกความจริงที่ได้เห็น เขาเช็ดหางตา แล้วยิ้มให้ครูนัส ความจริงที่เริ่มจากบานพับเงียบๆและแถวตักบาตรที่ไม่ผลักใคร คืนนั้นก่อนออกจากวัดนภัสซอนนำเทียนเล็กๆมาให้ทุกคนจุด วงไฟเล็กๆล้อมสมุดบัญชีบุญไว้ เหมือนโคมบนผิวน้ำ แอนดรูมองเปลวเทียนสั่นไหว และรู้ว่าช่วงเวลานี้จะกลายเป็นบรรทัดหนาๆในสมุดของเขาเอง บรรทัดที่เปิดเผยว่า ความเคารพไม่ใช่ทฤษฎีสำหรับการอ้างอิง แต่เป็นการกระทำที่ตกผลึกจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อเชื่อมต่อกัน มันสว่างพอจะพาใครสักคนข้ามคืนยาวของความสงสัย ไปสู่เช้าวันใหม่ที่กล้าพูดความจริงอย่างอ่อนโยน คืนถัดจากพิธีเงียบในศาลา เมืองทอดตัวอยู่ใต้สายฝนที่ตกไม่แรงแต่ไม่ยอมหยุด แอนดรูนั่งที่โต๊ะเล็กริมหน้าต่าง อีเมลเชิญดีเบตจากอเมริกาค้างอยู่กลางจอ คำหัวข้อสะท้อนในดวงตา พิธีการไทย หน้ากากแห่งความล้าหลัง เขาเลื่อนลงอ่านรายชื่อผู้ร่วมเสวนา มีทั้งเพื่อนร่วมวิชาชีพที่เคยชื่นชมผลงานของเขา และนักวิจารณ์รุ่นใหม่ที่ร้อนแรงชีพจรเต้นเร็วอย่างเงียบงัน เขารู้ว่าถ้าออกไปพูดในแบบที่เห็นวันนี้ เขาจะไม่ได้รับเสียงหัวเราะร่วมวงง่ายๆอีกต่อไป เขาเปิดสมุดสีน้ำตาลหน้าเดิมที่เขียนว่า ความเคารพเริ่มเมื่อเราลดเสียงตัวเองถูกขีดเส้นหลายครั้ง เขาวาดลูกศรเชื่อมคำว่าบันคุณเข้ากับการช่วยที่ไม่มีผู้ชม แล้วหยุดปลายปากกาเหนือคำว่า kreng-jai นานจนหมึกซึมเป็นจุดกลม พูดอย่างไรให้สัตย์ต่อความจริง โดยไม่ทำลายเกียรติของใครเขาถามตัวเองในความเงียบ เหมือนถามหอนาฬิกาในคืนฝน โทรศัพท์สั่นข้อความจากครูนัสสั้นและเรียบ พรุ่งนี้ถ้าฝนยังมาลานวัดจะลื่น ให้บอกคนถือของหนักเดินช้าๆประโยคนั้นดูเหมือนไม่เกี่ยวกับวิชาการ แต่ทิ่มลึกถึงหัวใจในโลกที่แข่งเร็ว มีคนยังคอยเตือนให้ช้าเพื่อกันล้ม แอนดรูหยิบเสื้อกันฝน เดินตัดฝนไปศาลาวัดที่ปิดไฟแล้ว ประตูบานพับเงียบสงัดดังเพียงคลื่นเบาๆ ครูมนัสหนังจิบชาร้อนใต้แสงสลัวเขาเงยหน้านอนไม่หลับหรือครับ แอนดรูนั่งลง ฝ่ามืออุ่นจากแก้วชา ผมกลัวจะพูดผิดที่ผิดทาง กลายเป็นทำร้ายคนที่ผมเพิ่งเรียนรู้จากเขาพบครูมนัสยิมบาง ที่นี่เราสอนเด็กให้ไว้ ไม่ใช่เพื่อให้เขากลัวผู้ใหญ่ แต่เพื่อให้เขาจำว่าทุกหัวใจมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วน kreng-jai ไม่ได้แปลว่าเงียบตลอดไป มันแปลว่า เลือกคำที่พาเราเดินไปด้วยกันได้ ท่านวางพวงมาลัยมะลิที่เหี่ยวเล็กน้อยไว้กลางโต๊ะ ความจริง ถ้าวางบนความกรุณาก็หอมแม้จะแก่ คำว่า หอมแม้จะแก่ทำให้แอนดรูหัวเราะสั้นๆ ความเกรงคลายออก เขาเปิดโน้ต PowerPoint ในแล็ปท็อปลบสไลด์หัวข้อที่แข็งกระด้างทีละใบ เปลี่ยนเป็นภาพคิวตักบาตรที่เรียบร้อย ภาพประตูบานพับที่ปิดเงียบ และหนึ่งหน้าที่มีเพียงประโยคแปลไทยของคำสอนแม่ ย่อตัวลงให้พอมองเห็นหัวใจของเขา เขาเขียนบรรทัดใหม่ภาษาไทยช้าๆ ขออนุญาตย่อตัวก่อนเริ่มพูดตัวอักษรคดเคี้ยว แต่หัวใจตรงเกือบเที่ยงคืนบรรณารักษ์จากจุตำส่งไลน์ถามสั้นๆ พรุ่งนี้จะยืมฉากฉายและไมค์เพิ่มไหมคะ เขาตอบกลับเอาไมค์ธรรมดาพอครับ อยากฟังเสียงห้องด้วย ปลายทางส่งสติกเกอร์รูปมือไหวมาเงียบๆเขาวางโทรศัพท์ปล่อยฝนตอบจังหวะแทนเมโทรนอมในสมอง เขาชั่งน้ำหนักครั้งสุดท้าย ระหว่างเร้าปลอดภัยของภาษาวิชาการ กับสะพานไม้เรียบๆที่วางด้วยคำง่ายๆของชุมชน ถ้าเลือกอย่างหลังอาจมีรอยยุบอยู่บ้างเวลาย่ำ แต่ก็พาคนข้ามคลองได้จริง เขาหยิบการเล็กๆ จากสมุดบัญชีบุญที่พระภิกษุให้คั่นหน้าไว้ พลิกอ่านข้อธรรมสั้นๆ ทำงานเล็กให้ดีที่สุด โลกใหญ่จะค่อยๆเรียบร้อย ประโยคนี้เหมือนใครมายืนด้านหลังและพยักหน้า เขาปิดแล็ปท็อปสูดลมหายใจยาวแล้วเขียนสคริปต์สุดท้ายลงกระดาษ ผมจะเล่าในฐานะพยานไม่ใช่ผู้พิพากษา เส้นปากกาวิ่งมั่นคงกว่าทุกคืนในปีที่ผ่านมา ก่อนนอนเขาไหว้พวงมาลัยมะลิที่หัวเตียงอย่างเงียบงัน กลิ่นจางๆยังเหลือเขาคิดถึงห้องดีเบตในอเมริกา แสงไฟขาวคำถามคม มีดของถ้อยคำที่ลับคมแล้ว เขาไม่ได้ตั้งใจจะชนะด้วยเสียงดัง แต่จะยกสมุดเล่มที่ไม่มีใครลงชื่อขึ้นกลางใจ พูดแทนคนที่ทำสิ่งถูกต้องโดยไม่ต้องมีผู้ชม และถ้าคำพูดนั้นพาให้บางมิตรภาพหลุดมือไป เขาก็พร้อมรับเหมือนคนถือร่มให้เด็กที่ไม่รู้จักกลางฝนแม้เสื้อจะเปียกเอง ไฟในห้องดับลง เหลือเพียงแสงนีออนจากตอกเล็กสะท้อนหน้าต่าง แอนดรูฟังเสียงเมืองหายใจ และรู้ว่าความกลัวของเขายังอยู่ แต่ไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่พาเขาย่อตัวลงต่ำพอ จะเห็นหัวใจของตัวเองชัดขึ้น ก่อนจะก้าวขึ้นเวทีในเช้าวันถัดไปด้วยความกรุณาที่ไม่ยอมแพ้ต่อความจริง เช้าวันต่อมา ห้องบรรยายใหญ่ของจุฬาค่อยๆเต็มไปด้วยนักศึกษา อาจารย์ และคนทำงานจากนอกมหาวิทยาลัย แสงขาวจากเพดานไม่ได้ฉูดฉาดนัก แต่พอให้มองเห็นฝุ่นละอองเต้นระบำช้าๆ แอนดรูเดินขึ้นเวทีพร้อมกระดาษหนึ่งปึก และพวงมาลัยมะลิเล็กๆ เขาวางมาลัยบนแท่นไมโครโฟน ก้มศีรษะไว้อย่างสงบ ก่อนพูดไทยช้าๆ ขออนุญาตย่อตัวก่อนจะเริ่มเล่าเรื่อง เขาไม่เปิดด้วยสถิติหรือแผนผัง เขาชวนทั้งห้องหลับตาเพียง10 วินาที ฟังเสียงเมืองหน่อยครับ ความเงียบกระจายตัวเหมือนสายน้ำขยายวง เขาเล่าต่อด้วยเสียงเรียบ เช้านั่งเรือเห็นผู้โดยสาร เลื่อนตัวให้คนถือของนักนั่งก่อน เที่ยงเดินผ่านโรงอาหารที่นักศึกษาวางถาดให้กัน โดยไม่ต้องขอเย็นวันฝนหลงรูการที่คนขายขนมเปียกปูนบอก ชิ้นเล็กพอหรือยังคะจะได้แบ่งกันครบ แต่ละภาพไม่ต้องมีชื่อคนทว่าเติมแสงให้คำว่าบันคุณชัดขึ้น บุญคุณที่ไม่เขียนป้ายโฆษณา และ kreng-jai ที่ไม่ใช่การเงียบ แต่คือการเลือกคำและท่าทีให้เราเดินต่อไปด้วยกันได้ สไลด์ถัดไปเป็นภาพประตูไม้ในห้องอ่านหนังสือ เขาบอกเพียงว่าบานพับที่เงียบทำให้เด็กอ่านได้นานขึ้น ทั้งห้องยิ้ม ขณะที่บรรณารักษ์นั่งแถวกลางก้มศีรษะเล็กน้อย เขาอ่านประโยคแปลไทยของคำสอนแม่ ความเคารพคือย่อตัวลงพอจะมองเห็นหัวใจของเขา จากนั้นหยุดเงียบอีกครู่ เงียบที่กลายเป็นบทเรียน ช่วงถามตอบมือหนึ่งยกขึ้นเตชินทวิศวกรหนุ่มจากเมื่อวานยืนขึ้นเมื่อก่อนผมคิดว่าพิธีทำให้ช้า วันนี้ผมเห็นว่ามารยาทบางอย่างทำให้เร็วขึ้นโดยไม่ชนกันห้องทั้งห้องเงียบ แล้วเกิดเสียงปรบมือสั้นๆ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ต้องสั่งแอนดรูยิ้มตอบ ผมเองก็เรียนจากคุณจากคำถามที่คม และการยอมรับที่ตรง อีธานขอไมค์เสียงเขาสั่นน้อยกว่าวานนี้ ผมเคยด่วนตัดสินว่าเมืองนี้โชว์เยอะ วันนี้ผมขอแก้บทเรียนของตัวเอง เขาหันไปทางนักศึกษาไทย ขอบคุณที่ให้คนต่างชาติได้เริ่มจากงานเล็กที่สุด เสียงหัวเราะเบาๆอุ่นขึ้นกลางห้อง อาจารย์ไทยท่านหนึ่งกล่าวเสริมว่า ถ้าเรารู้จักแยกเสียงดังออกจากเสียงจริง เราจะได้อยู่ในสังคมที่พูดเบาได้ยินไกล ตอนจบแอนดรูหยิบสมุดสีน้ำตาลขึ้นมา ผมมาในฐานะนักวิชาการ แต่กำลังกลับไปในฐานะพยาน เขาวางสมุดลงข้างมาลัย ผมขอรับความเสี่ยงจากการพูดความจริงที่ได้เห็น และขอคืนเครดิตให้กับผู้คนที่ไม่ขึ้นเวที เขาก้มไว้ทั้งห้องอีกครั้ง ครู่หนึ่ง คนทั้งห้องลุกยืนไม่ใช่ปรบมือดังกึกก้อง หากเป็นการยืนขึ้นอย่างสุภาพ เหมือนให้ทางบนชานชาลา BTS เพื่อให้ใครบางคนได้ลงก่อน หลังเวทีบรรณารักษ์ยื่นซองเล็กๆให้ นี่คือสำเนาแผนที่กรุงเทพเก่า เราว่ามันเหมาะกับสมุดของอาจารย์ ครูนัสที่มาถึงเงียบๆวางประแจบานพับอันเล็กในมือเขาของที่ระลึกจากห้องอ่านหนังสือที่เงียบลง ของสองชิ้นนั้นเบา แต่ทำให้ออกเขาอุ่นอย่างประหลาด อีธานยืนข้างๆ ยกมือไว้ ครูนัทขอบคุณครับครูเสียงคำว่าครูทำให้แววตาชาย กลางคนสว่างขึ้น ยามบ่ายก่อนฝนกลับมา แอนดรูออกมายืนใต้ต้นพิกุลหน้าตึก ควักโทรศัพท์โทรหาลูกสาวที่บอสตัน พ่ออยากเล่าเรื่องผู้คนที่ทำสิ่งถูกต้อง โดยไม่ต้องให้ใครเห็น ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนเสียงหัวเราะนุ่มจะดังขึ้น หนูคิดถึงยาย ถ้ายายได้ยินคงยิ้ม ว้า แอนดรูมองพวงมาลัยในมือ พ่อเองก็คิดถึง ช่องว่างบางอย่างระหว่างวัยถอยห่างออก เหลือเพียงพื้นที่ที่คำว่า เขาโพะกลายเป็นสะพานของครอบครัว เย็นนั้นเขากลับไปที่วัดนำมาลัยวางหน้าสมุดบัญชีบุญเงียบๆไม่มีพิธีไม่มีกล้องมีเพียงประตูบานพับที่ปิดสนิทโดยไม่ดัง เขายืนฟังเสียงลมหายใจของเมืองอีกครั้ง รู้สึกว่าบทหนึ่งจบลงด้วยความอ่อนโยน และบทถัดไปกำลังรอ บทที่เขาจะต้องออกเดินทางกลับไปเล่าความจริงอย่างสุภาพ แต่มั่นคงว่าประเทศไทยน่าเคารพนับถืออย่างแท้จริง เพราะผู้คนยังทำงานเล็กให้ดีที่สุดทุกวัน เย็นสุดท้ายก่อนออกเดินทาง แอนดรูยืนใต้ต้นพิกุลหน้าวัด แผนที่กรุงเทพเก่าพับเก็บในกระเป๋า ประแจบานพับอันเล็กวางนิ่งในฝ่ามือ เขาหันกลับไปมองศาลาเงียบๆแล้ว พนมมือไว้ช้าๆราวกับย่อตัวให้บทเรียนทั้งเมือง ประเทศไทยน่าเคารพ เพราะผู้คนยังทำสิ่งถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น ประโยคนี้ไม่ใช่คำกล่าวบนเวทีอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสัญญาต่อชีวิตประจำวันของเขา เขาเข้าใจแล้วว่า ความเคารพไม่ใช่กรอบพิธี หากคือการปฏิบัติซ้ำๆที่ถักทอด้วยบันคุณความกตัญญูที่ใช้งานจริง และประคับประคองด้วย kreng-jai ความเกรงใจที่เลือกถ้อยคำให้เราเดินต่อไปด้วยกันได้ เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่เพื่อลือลั่น แค่ทำงานเล็กให้ถูกต้อง เมืองทั้งเมืองก็เบาและเรียบร้อยขึ้นทีละน้อย เหมือนบานพับที่เงียบลงจนเสียงอ่านหนังสือของเด็กๆชัดขึ้น ก่อนก้าวขึ้นรถเขาหยุดหายใจยาวหนึ่งครั้ง แล้วฝากคำขอถึงผู้ชมทุกคน ถ้าคุณเคยมีงานเล็กที่ไม่มีคนเห็นช่วยเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์เพื่อให้สมุดบัญชีบุญของเมืองนี้ยาวขึ้นอีกหน้า และถ้าคุณเชื่อในพลังของความดีที่ทำในความเงียบโปรดกดติดตามช่องนี้ กดกระดิ่ง และส่งต่อวิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เราจะใช้พื้นที่เล็กๆ แห่งนี้บันทึกเรื่องจริงที่อ่อนโยน แต่เปลี่ยนชีวิตได้ แอนดรูยิ้มบางไม่ใช่ยิ้มของผู้ชนะดีเบต หากเป็นยิ้มของพยาน เขาปิดประตูรถอย่างเบา เพื่อไม่ให้รบกวนเสียงของเมือง และออกเดินทางกลับบ้าน พร้อมคำสัญญาว่าจะยังย่อตัวลงทุกครั้ง ให้มองเห็นหัวใจของกันและกัน